เห็นไหม เนี่ย
เดี๋ยวพี่
คราวนี้เราก็ลอง DIY เอานะครับว่าเราจะเอาดังเท่าไหร่จังหวะแบบไหน ถ้าบิดไปเนาะเสียงก็จะสับเร็วขึ้นบิดเลยก็โรตารี่เลย เห็นไหม
อ๋ออันนี้คือยิ่งช้า
ยิ่งช้าถูกต้อง เห็นไหม
อ๋อ
อยู่ที่เรา DIY นะตรงนี้เวลา DIY เล่นเล่นเสียงความดังจังหวะก็พอ ส่วนอันที่ 3เดี๋ยวพี่ตั้งไว้ให้อันนี้คือเวลารูดมานิดเดียว
อ๋อ
ให้อยู่ที่35ถ้ารูดมามันจะอยู่คือเลข3อันนี้คือเวลาเหยียบคันเร่งไปหนึ่งที เวลาขับรถมันจะไม่หอบตอนที่เหยียบคันเร่งมันจะไม่หอบ
อ๋อ
พอปล่อยคันเร่ง 3-5 วิมันหอบให้อัตโนมัติเลย
อ๋อ
ถ้าเราอยากได้เวลาที่มันนานกว่านั้นเราก็เพิ่มมาอีกนิดเดียว
อ๋อเพิ่มเอง
เพิ่มมาประมาณนี้5ยิ่งเพิ่มเยอะยิ่งนาน
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม นานขึ้นแหละ
อืมเออจริง
เห็นไหม
อ๋อประมาณนี้ก็ได้
นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่ตั้งอันเนี้ยตั้งทีเดียวเวลาจะเล่นก็เล่นตรงนี้พอนะครับเนี่ยอยู่ข้างนอกนะลั่นนะเนี่ย
อันนี้คือความดังเลย
ความดังครับ อยู่นี่ยังได้ยินเลย เวลาเรานั่งในรถมันอาจจะเบาก็ได้แต่เวลาอยู่ท้ายลั่นอยู่
ใช่
โอเคคราวนี้สมมุติอ่ะโอเคเราอยู่ที่เราตั้งนะอันนี้ดีลอง DIY เอานะครับ
ครับพี่
สมมุติเวลาที่เราจะปิดนะเราไม่ต้องรีบปิดเราออฟไปเลย
อ๋อโอเคพี่
ครับค่าทุกอย่างที่เราตั้งมันยังอยู่ให้เหมือนเดิม
อ๋อ
อ่ะสมมุติเอาไปเห็นไหมปิดละ
อ๋อโอเคพี่
เวลาเราจะมาใช้ใหม่กด on ปั๊บเสียงเดิมขึ้นให้เลย
อ๋อ
นะครับผม
โอเค
ยาวครับยาวส่งงานครับนี่ วัยรุ่นเดินหอบ หักขวาสุดเลย ขวาสุดขวาสุดยาวมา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 ยาวเลยครับยาวเลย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  โอเค ไม่ครับผมขับรถดีๆ โคตรเท่ โอเค ลูกค้าครับอยู่ปทุมธานีนนทบุรีนะครับอยากติดกล่องคันเร่งเข้ามาหาผมนะครับเดี๋ยวจัดแจ่มๆให้เลยนะครับ ก็ร้านบอมเลสซิ่งบ็อกยินดีบริการนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ